สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหมอบ้านยา ช่องที่จะมาเล่ากลุ่มอาการต่างๆ ด้วยองค์ความรู้แพทย์แผนไทยกันค่ะ วันนี้อยู่กับหมอเจนพทปวันนี้สานุ่มประเสริฐคนเดิมค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ 5 สาเหตุนะคะ ที่ทำให้เรามีอาการท้องผูกหรือถ่ายลำบากนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครอยากรู้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ มาสู่สาเหตุที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ สาเหตุที่1นะคะ ให้เราลองสังเกตลักษณะอุจจาระของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าลักษณะอุจจาระของเราเป็นไปในทิศทางของแห้งแข็งนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ่ายยากถ่ายลำบากนะคะ ในลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่าสาเหตุแรกนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะมีอาการท้องผูกนั่นก็คือเรื่องของความร้อนในร่างกายนั่นเองค่ะทุกคนความร้อนในร่างกายหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงว่าเราเนี่ยทำงานในที่อากาศร้อนๆนะคะ หรือว่าเราเนี่ยกินอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนมากนะคะ จึงส่งผลให้ลำไส้ของเราอะค่ะเกิดความร้อนได้นั่นเองค่ะทุกคน และเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่ร่างกายเรามีความร้อนนะคะ จะส่งผลทำให้ลำไส้แห้งนั่นเองค่ะทุกคน เมื่อลำไส้แห้งนะคะ ก้อนอุจจาระเนี่ยที่มันค้างอยู่ในลำไส้เราเนี่ยมันก็จะแห้งตามไปด้วยนะคะ พอมันแห้งตามไปด้วยลักษณะอุจจาระของเราก็เลยจะออกมาเป็นแบบแห้งๆนะคะ ถ่ายยากถ่ายลำบากหรือถ่ายแข็งนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆนะคะ พอก้อนอุจจาระเนี่ยมันถ่ายออกมาได้เนี่ยแล้วมันเกิดไปคูดนะคะ บริเวณลำไส้นะคะแล้วทำให้เกิดบาดแผลเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ในอนาคตเนี่ยเกิดเป็นริดสีดวงได้ตามมานะคะ ทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ พวกกลุ่มเรื่องของความร้อนในร่างกายนั่นเองค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนะคะ หรือเหตุที่ทำให้ร่างกายเราร้อนมากนะคะหนึ่งสาเหตุหลักสำคัญเลยนั่นคือเรื่องของความเครียดนั่นเองค่ะทุกคน เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เรามีความเครียดหรือคิดงานเยอะคิดงานหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ร่างกายเราค่ะเกิดความร้อนได้ง่ายนะคะ เมื่อร่างกายเราเกิดความร้อนได้ง่าย ก็จะส่งผลทำให้ลำไส้นะคะ หรือว่าระบบการย่อยอาหารในร่างกายเราค่ะเกิดความร้อนตามไปด้วยนะคะทำให้การขับถ่ายของเราอะค่ะมีอาการแข็งได้นั่นเองนะคะทุกคนถ้านอกเหนือจากเรื่องของความเครียดแล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของการรับประทานอาหารด้วยค่ะ พฤติกรรมการรับประทานอาหารในที่นี้นะคะ ที่ทำให้ร่างกายเราร้อนขึ้นนั่นก็คือเวลาที่เราหิวนะคะ และเราไม่ได้รับประทานข้าวนะคะ หรือกลับกันนะคะ เราเนี่ยรับประทานข้าวนะคะ แต่ไม่ได้กินตอนที่เราหิวนะคะ มันจะส่งผลทำให้ร่างกายเราร้อนได้ยังไงนะคะ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่ร่างกายเราหิวนั่นหมายความว่าไฟย่อยหรือน้ำดีของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะทำงานแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้กินอาหารเข้าไปนะคะทำให้ความร้อนตรงนั้นเนี่ยที่มันถูกผลิตขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานนะคะ เมื่อมันไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันก็จะส่งผลทิ้งหรือว่าตกค้างนะคะ ภายในลำไส้ของเราหรือภายในกระเพาะของเรานะคะทำให้บางทีเนี่ยเรารู้สึกมีอาการเหมือนแสบร้อนท้องได้นะคะ อันนี้ค่ะก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความร้อนเนี่ยมันตกค้างบริเวณลำไส้นะคะ แต่กลับกันถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ไม่ได้กินนะคะนั่นหมายความว่าเรากินเข้าไปในตอนที่ไฟย่อยเนี่ยมันไม่ได้ทำงานมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดการคั่งค้างนะคะของอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วมันย่อยไม่สมบูรณ์นะคะก็ทำให้เกิดการคั่งค้างของของเสียตรงนั้นนะคะแล้วทำให้เกิดความร้อนในลำไส้ได้แล้วพอมันเกิดความร้อนในลำไส้ก็เข้าสู่ลูปเดิมก็คือความร้อนสูงทำให้ก้อนอุจจาระแห้งก้อนอุจจาระแข็งได้นั่นเองค่ะและนี่แหละค่ะคือสาเหตุแรกเลยนะคะที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการท้องผูกหรือถ่ายลำบากได้นะคะทุกคนถ้าเกิดใครนะคะอยู่ในสาเหตุนี้นะคะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะมาสู่สาเหตุที่2นะคะที่ทำให้เรามีอาการท้องผูกหรือถ่ายลำบากนะคะในสาเหตุนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของลมนะคะลมในร่างกายของคนเราเนี่ยแหละค่ะเมื่อใดก็ตามที่ลมมันมากนะคะแต่มันไม่สามารถพัดพาได้นะคะสิ่งที่จะตามมาก็คือลมเนี่ยที่มันอยู่ในไส้ของเราอะค่ะมันไม่สามารถพัดก้อนอุจจาระออกไปได้หรือภาษาง่ายๆที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือลมเบ่งนะคะมีไม่มากพอนั่นเองค่ะทุกคนคือก้อนอุจจาระเราอะมันอาจจะเป็นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถออกได้ปกติแหละแต่มันไม่มีแรงเบ่งที่จะสามารถเบ่งก้อนอุจจาระนี้ออกไปได้นะคะซึ่งพฤติกรรมหรือเหตุที่ทำให้ลมเนี้ยมันมีปริมาณมากแล้วไม่สามารถพัดพาไปได้นะคะหนึ่งเลยก็คือวัยของเรานั่นเองค่ะทุกคนพอเราอายุมากขึ้นนะคะลมในร่างกายของคนเราอะค่ะมันจะมีปริมาณที่มากขึ้นนะคะส่วนทางกับ ไฟเสื่อมในร่างกายของคนเรานะคะคือยิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะไฟเสื่อมมันจะยิ่งมากขึ้นนะคะเมื่อไฟเสื่อมมากขึ้นนะคะระบบต่างๆในร่างกายนะคะหมายถึงระบบย่อยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นย่อยไฟนะคะย่อยอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะลดลงพอระบบย่อยลดลงแต่เรายังกินปริมาณอาหารเท่าเดิมนะคะมันก็จะยิ่งส่งผลทำให้เรื่องของลมเนี่ยมันตกค้างในร่างกายได้มากนะคะพอลมมันตกค้างในร่างกายได้มากค่ะไอ้ลมก้อนนี้ที่มันค้างอยู่ในท้องเราเนี่ยหรือเวลาเรากินข้าวไปแล้วท้องเราป่องเนี่ยค่ะมันไม่มีกำลังที่จะพัดพาก้อนอุจจาระเนี่ยไปสู่ทวารได้นะคะมันก็เลยเกิดกลุ่มอาการที่เรียกว่าท้องผูกได้นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งถ้านอกเหนือจากเรื่องของวัยแล้วมันก็จะมีอีกพฤติกรรมหนึ่งนั่นก็คือการที่เราเนี่ยทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆนานๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนการเดินนะคะทำนานๆทำซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะถ้าสมมติว่าเรานั่งนานๆเนี่ยร่างกายเราก็ไม่ค่อยได้ขยับหรือว่าไม่ค่อยได้ขยื่นถูกไหมคะพอมันไม่ได้ขยับไม่ได้ขยื่นนะคะลมในร่างกายเราอะค่ะมันก็จะไม่ค่อยเคลื่อนหรือเคลื่อนได้น้อยนั่นเองพอลมมันเคลื่อนได้น้อยอะค่ะมันก็จะส่งผลทำให้พัดพาไม่ว่าจะเป็นน้ำเลือดหรือก้อนเลือดไม่ว่าจะเป็นการพัดพาเลือดหรือว่าพัดพาอุจจาระมันก็จะพัดพาได้น้อยนะคะมันก็จะเกิดการอั้นของลมในบริเวณช่องท้องเวลาเราถ่ายเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ่ายไม่สุดรู้สึกถ่ายแล้วมันเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะยังติดอยู่ที่บริเวณทวารของเราอยู่เลยอะไรเงี้ยอันนี้แหละค่ะคือท้องผูกแบบลมนั่นเองนะคะก็คือลมมากในลำไส้แต่มันไม่มีกำลังที่จะพัดพาก้อนอุจจาระเนี่ยออกมาได้นั่นเองค่ะทุกคนมาสู่สาเหตุที่3ที่ทำให้เรานะคะมีอาการท้องผูกหรือถ่ายลำบากนะคะนั่นก็คือเรื่องของน้ำในร่างกายนั่นเองค่ะในลักษณะที่3นี้นะคะจะเป็นลักษณะท้องผูกแบบ ถ่ายออกมานะคะ แต่ถ่ายออกมาแล้วก้อนอุจจาระของเราอะค่ะ มันจะมีลักษณะเป็นของเหลวนะคะ เหนียวเหนียวนะคะ ถ้าเกิดหันไปมองที่ชักโครกเนี่ย เราก็จะเห็นว่าลักษณะอุจจาระเนี่ยมันติดที่บริเวณชักโครกของเรานะคะ มันจะสื่อถึงอะไรนะคะ มันจะสื่อถึงว่าน้ำในร่างกายของเราอะค่ะ หรือว่าของเสียเนี่ย อันนี้คือลำไส้ใช่ไหมคะ หรือของเสียที่อยู่ในลำไส้ช่วงเนี้ยมันเคลือบไปหมดเลยนะคะ ด้วยลักษณะอุจจาระที่เหนียวที่ข้นนะคะ เกิดจากอะไรสิ่งเหล่านี้เกิดจากการที่ไฟในร่างกายของเราอะค่ะ หรือที่เรียกว่าไฟย่อยนะคะ มันย่อยอาหารนะคะ แต่ว่ามันย่อยไม่สมบูรณ์นะคะ พอมันย่อยอาหารแล้วมันย่อยไม่สมบูรณ์ มันเลยทำให้อาหารเหล่านี้มันตกค้างอยู่ตามลำไส้ของเรานะคะ พอมันตกค้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนานวันเข้านานวันเข้ามันก็รวมตัวกัน แล้วก็กลายเป็นของเหลวหนืดข้นนะคะ ที่มันค้างค้างอยู่บริเวณลำไส้นะคะทำให้เวลาเราจะถ่ายทั้งทีอะค่ะ มันก็เลยถ่ายออกมาแล้วมันก็เหมือนแบบไม่สุดนะคะ แล้วก็พอหันไปมองเราก็จะรู้สึกว่าก้อนอุจจาระมันเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดกลุ่มอาการแบบนี้ค่ะ นั่นคือเรื่องของไฟย่อยที่มันหย่อนตัวลงนั่นเอง ซึ่งไฟย่อยที่มันหย่อนตัวลงเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างหนึ่งเลยคือการเคี้ยวข้าวของเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเราเคี้ยวข้าวเนี่ยไม่ละเอียดแบบเคี้ยวปุ๊บๆแล้วก็กลืนเลยอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ไฟย่อยอะค่ะ ตรงบริเวณตับของเราที่มันผลิตออกมาค่ะ มันทำงานมากเกินกำลังนะคะ จนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยสักระยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะหย่อนตัวลงนะคะทำให้ไม่สามารถย่อยได้เท่าเดิมนะคะ พอมันย่อยไม่ได้เท่าเดิม มันก็จะทำให้ร่างกายเราอะค่ะทำให้ร่างกายของเราอะค่ะเกิดการตกค้างนะคะ ของอาหารที่เราย่อยไม่สมบูรณ์นั่นเองในลำไส้นะคะ ทุกคน หรืออย่างที่2เลยนั่นก็คือเรื่องของโรคประจำตัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเบาหวานไขมันนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่ามันเกิดมากับตัวเราตั้งแต่เกิดอะค่ะ หมายถึงว่ามีเรื่องของชาติสัมพันธ์ตระกูล คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ย แสดงว่าระบบย่อยของเราอะค่ะอาจจะมีปัญหามาตั้งแต่เกิดนะคะ พอระบบย่อยเรามีปัญหามาตั้งแต่เกิดอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้ระบบย่อยของเราอะค่ะ ย่อยอาหารได้ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ คือเบาหวาน คือไขมันอย่างเงี้ยค่ะ ลองสังเกตอุจจาระเราดูนะคะ ว่ามีลักษณะแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าเกิดมีเราก็ควรจะต้องมาดูแลเรื่องของไฟย่อยในร่างกายกันอีกทีนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะที่จะทำให้ไปสู่การสะสมของของเสียทั่วร่างกายด้วยนะคะ ทุกคนมาสู่สาเหตุที่4นะคะ ที่ทำให้เรามีอาการท้องผูกหรือถ่ายลำบากนะคะ นั่นก็คือเรื่องของธาตุดินนั่นเองค่ะธาตุดินในที่นี้นะคะ ก็คือรวมไปถึงเรื่องของลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะคะ ที่อาจจะเกิดอาการพิการมาตั้งแต่เด็กคำว่าพิการในที่นี้คือหมายถึงว่าเราอาจจะเคยไปผ่าตัดถุงน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าผ่าตัดพวกกลุ่มอาการลำไส้หย่อนลำไส้ยานอะไรเงี้ยลำไส้มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของเขาอะค่ะ แบบว่ามันย่นลงมาเราเลยต้องไปผ่าเย็บขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้หรือบางคนมีริดสีดวงมีริดสีดวงที่ทวารอะไรเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลทำให้เรามีอาการท้องผูกได้นะคะ เพราะว่าทางออกของก้อนอุจจาระเนี่ยมันไม่สามารถออกได้เท่าเดิมนะคะ มันจะทำให้ลำไส้ของเราเกิดการคั่งค้างของของเสียนะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ เราก็จะเกิดกลุ่มอาการท้องผูกได้ นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดใครไปผ่าพวกถุงน้ำดีมาอะไรเงี้ยระบบการย่อยอาหารมันก็จะย่อยได้ไม่เหมือนเดิมพอมันย่อยได้ไม่เหมือนเดิมอะค่ะมันก็จะส่งผลทำให้สารอาหารที่เขาจะย่อยอะค่ะมันย่อยได้ไม่ดีนะคะพอย่อยได้ไม่ดีมันก็จะส่งผลทำให้ของเสียค่ะคั่งค้างในลำไส้นะคะแล้วก็เกิดเป็นท้องผูกได้ในที่สุดนะคะทุกคนมาสู่สาเหตุสุดท้ายนะคะที่ทำให้เรามีอาการท้องผูกนะคะนั่นคือเรื่องพฤติกรรมการรับประทานน้ำนั่นเองค่ะทุกคนถ้าใครนะคะทานน้ำน้อยนะคะน้อยกับมากในที่นี้อะค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสังเกตจากร่างกายของเราเองนะคะก็คือถ้าเกิดเราหิวน้ำเนี่ยก็คือให้เราดื่มน้ำนะคะแสดงว่าร่างกายตอนนั้นของเราเนี่ยต้องการน้ำแต่ถ้าสมมติว่าร่างกายเราเนี่ยรู้สึกอยากกินน้ำแล้วเราไม่กินเข้าไปอะค่ะเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยกำลังจะขาดน้ำนะคะทุกคนซึ่งถ้าสมมติว่าเราหิวน้ำแล้วเราไม่ได้ทานน้ำณเวลานั้นหรือขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้น้ำในร่างกายเราอะค่ะน้อยลงได้นะคะซึ่งน้ำในที่นี้ที่เราจะโฟกัสก็คือน้ำในลำไส้นั่นเองค่ะพอน้ำในลำไส้มันน้อยมันก็จะทำให้การขับเคลื่อนของก้อนอุจจาระค่ะมันน้อยตามไปด้วยนะคะก็จะส่งผลให้เรามีอาการท้องผูกได้นะคะซึ่งในคลิปก่อนๆหน้านี้ค่ะเคยพูดเรื่องของวิธีการทานน้ำไปแล้วนะคะที่ทานน้ำยังไงนะคะเราถึงจะสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยเอาน้ำไปใช้ได้นะคะนั่นก็คือเราต้องค่อยๆจิบน้ำค่ะแต่ไม่ได้ดื่มแบบอึกอึกอึกเป็นอึกใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะให้ค่อยๆจิบน้ำนะคะทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วคือเหมือนจิบเพื่อให้ร่างกายเราดับกระหายอะค่ะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ลำไส้ของเราอะค่ะมันเพิ่มปริมาณความชุ่มชื้นในลำไส้ได้นะคะพอมันเพิ่มปริมาณความชุ่มชื้นในลำไส้ได้นะคะการขับถ่ายของเราก็จะกลับมาเป็นปกติได้นั่นเองค่ะรวมไปถึงเรื่องของการรับประทานพวกอาหารที่มีกากใยด้วยนะคะทำไมเวลาคนที่เป็นท้องผูกแล้วมาหาคุณหมอคุณหมอจะชอบบอกว่าทานอาหารที่มีกากใยนะคะเพราะว่าอาหารที่มีกากใยอะค่ะมันจะส่งผลทำให้เวลาเรากินอาหารอะไรเข้าไปค่ะมันย่อยง่ายนะคะพอมันย่อยง่ายอะค่ะมันก็เลยจะทำให้ก้อนอุจจาระของเราอะค่ะมันเป็นก้อนเล็กพอมันเป็นก้อนเล็กแล้วเวลาเราขับถ่ายมันก็จะขับถ่ายได้ง่ายมากขึ้นนะคะทุกคนฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารที่มีกากใยคืออาหารอะไรบ้างพวกผักนะคะผลไม้ต่างๆที่มีวิตามินนะคะหรือผักที่มีรสเปรี้ยวหรือผักที่มันมีความชุ่มน้ำสิ่งเหล่านี้จะทำให้ลำไส้เรามีความชุ่มชื้นขึ้นแล้วทำให้ก้อนอุจจาระเนี่ยมันย่อยได้ง่ายแล้วก็ขับถ่ายออกมาได้ง่ายนั่นเองค่ะทุกคน แต่อย่างที่บอกไปเราก็เคยบอกในคลิปก่อนๆหน้านั้นอีกว่าถ้าสมมติว่าเรากินพวกผักผลไม้เนี่ยถ้าผักที่ดีที่เราควรจะกินนะควรเอาไปลวกไปต้มก่อนนะคะเพราะว่าในตัวผักอ่ะมันมีความฝาดทีนี้ถ้าเรากินมันก็จะเกิดลมในท้องได้นะคะพอเกิดลมในท้องเป็นปริมาณมากมันก็อาจจะเข้ากับสาเหตุที่2นะคะก็คือเรื่องของลมเยอะนะคะแต่ทำให้เราเนี่ยไม่มีแรงเบ่งได้เช่นกันฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากกินผักนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับลำไส้หรือทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปมันย่อยได้ง่ายมากขึ้นนะคะก็แนะนำว่าเอาผักเนี่ยไปลวกไปต้มก่อนที่จะเอามารับประทานมันก็จะช่วยลดพวกกลุ่มอาการท้องผูกตรงนี้ได้นั่นเองค่ะทุกคน และนี่แหละค่ะคือ 5 สาเหตุนะคะที่ทำให้เรามีอาการท้องผูกนะคะ หรือว่าถ่ายลำบากนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ากับสาเหตุไหนนะคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวหมอเจนเนี่ยจะไปตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะคะ หมอเจนจะมาพูดถึง 5 สิ่งนะคะ หรือ 5 อาหารนะคะ หรือ 5 สมุนไพรที่สามารถลดอาการท้องผูกได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆนะคะ จากพวกเราหมอบ้านยาและหมอเจนค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ